ที่เธอ นั้นยังรักฉันไม่ลงคงคิดว่าฉันยังเด็กเกินไป ใช่ฉันเกิดไม่ทันแต่ฉันจะตั้งใจเรียน ให้เธอเห็นใจ ตื่นลืมตารักเราก็หมดเวลาใจฉันนั้นสัญญาว่าต้องเก็บความลับไว้ อยากจะฟ้องร้องเพราะฉันเป็นผู้เสียหายใจฉันลืมเธอได้อย่างไรกลับมารับโทษซะดีๆตื่นลืมตารักเราก็หมดเวลาใจฉันนั้นสัญญาว่าต้องเก็บความลับไว้ อยากจะฟ้องร้องเพราะฉันเป็นผู้เสียหายใจฉันลืมเธอได้อย่างไรกลับมารักฉันซะดีๆ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณก่วงนะคะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าเราสวัสดีกันในวันพุธถูกไหม
ถูกครับ
วันนี้คือวันพุธที่หลายคนเริ่มเข้าที่เข้าทางในการทำงานแล้วนะคะ ปรับตัวกันช้าช้ากายหยาบทำงานกายละเอียดอยู่ไหนกายละเอียดนอนอยู่ที่เตียงใช่ป่ะรู้สึกเหมือนมันพอมันได้หยุดยาวบางคนเป็นนะจะมีความรู้สึกว่า ยังไงดีนะ อยากหยุดต่อเหลือเกิน
อืม
ใจมันแบบเนาะ
ใช่ครับ
มันอยากหยุดต่อเหลือเกินมันรู้สึกขี้เกียจไปทำงานเหลือเกินลุกไปเนี่ยไม่มีกระใจเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นนะมันเป็นแล้วก็เรียกหาว่า เอ๊ะเมื่อไหร่เราจะหยุดอีกนะวันหยุดอีกทีจะมีเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวอ้อมบอกของเดือนพฤษภาให้เอามาพี่กวง
ครับ
คุณผู้ฟังจะได้แบบสบายใจนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามีคุณผู้ฟังขอเพลงมาเริ่มต้นก็ขอของบิวกิ้นแต่ประเด็นคือ
อืม
อีเนี่ยมาอย่างเงี้ยตัดสินใจไม่ถูกเลยเพราะว่ากิ้นเขาออกเยอะนะ
จริงครับ
กิ้นเนี่ยเป็นคนที่มีเพลงเยอะมากในขณะที่พี่อ้อมคะอยากฟัง ยิ้มทั้งน้ำตาถูกไหมเพราะช่วงนี้เขาก็โปรโมทเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะมีคนบอกว่าอยากฟังกิ้นที่ featuring กับใครไม่รู้ว่าที่วันนั้นพี่อ้อมเปิดอีกทีนึงอ่ะ
อือฮึ
แล้วในขณะที่พออ้อมเปิดช้ำคือเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อจากฉันคือนักสะสมความเศร้า
อือฮึ
มีคุณผู้ฟังส่งข้อความว่าไงรู้ไหม
ครับ
ถ้าพี่จะเปิดเพลงนี้ได้พี่ต้องเปิดอย่ายอมแพ้ได้สิโอ้โห ให้เกียรติเพลงมากเลยว่าวัยรุ่น <laughs> ช้ำคือเรามันเป็นแบบจริงๆเก่านะเก่าเก่า
อือฮึ
แต่ไม่แน่ใจว่าใครเก่ากว่าไอเนี้ยเราไม่ได้วัดกันที่ความเก่าแต่ถ้าเวอร์ชันเนี้ย เขาเป็นเวอร์ชันไม่เก่า
ครับ
ถูกปะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณผู้ฟังจะให้เกียรติอ้อมอยากฟังอย่ายอมแพ้
อืม
อีกนิดเดียวจะร้องสดแล้วค่ะ คือเราชนะอะไรก่อนวันนี้
อือฮึ
คุณผู้ฟังเราจะเอาชนะอะไรเดี๋ยว <coughs> อยากจะร้องเพลงมองหน้าต่างข้างบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้คุณฟังเรามองหน้าต่างข้างตัวเองดูดิคะคุณฟังรบกวนมองหน่อยไม่ต้องเฉพาะประเทศกรุงเทพนะคะประเทศเชียงใหม่เชียงรายสารพัดคุณผู้ฟังที่อยู่ที่ไหนในลองบอกสิว่า มองด้วยตาเปล่าตอนนี้ออกไป นอกหน้าต่าง คุณเห็นท้องฟ้าเป็นสีอะไร อยากจะรู้เพราะแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันถูกไหม ภาคใต้อาจจะเป็นสีฟ้าสดใส
อืมใช่
ภาคกลางก็แล้วแต่จังหวัดส่วน
กรุงเทพ
ภาควัฒนา หัวเราะให้กับความขื่นของชีวิต ออกมาเป็นไม่มีสีท้องฟ้านะคะใช่ไหมไม่มีสีฟ้าเนาะ
ใช่ครับมันเป็นสีขมุกขมัวเออมันเป็นสีฝุ่น
เราเรียกสีฝุ่น เราเรียกสีฝุ่นคุณผู้ฟังจะส่งเข้าประกวดก็เชิญเลยนะคะทางนี้พร้อมไหนคุณลองบอกของคุณมาว่า คุณมองเห็น นอกหน้าต่างเป็นสีอะไรแล้วสีเดียวกันถูกไหมกวง
ใช่ครับ
ตาเราไม่ได้บอดสีใช่ไหม
เศร้ามากครับ
เพราะว่ามันเนี้ยมันคุยกับรุ่นน้องตอนนี้นะเวลาคุยกันหัวข้อมีอะไรโควิดอันใหม่แล้วจะฉีดวัคซีนไหมวะ
อือฮึ
แสบตาจังเลยวันนี้ทำไมเราดูคุยกันไม่กี่เรื่องอะ
จริง
คุณผู้ฟังมีคุยเรื่องอื่นไหมหรือว่าเพื่อนอ้อมเป็นกลุ่มซ้ำซาก
วันนี้ผมมีน่าจะมีเรื่องใหม่ ค่าไฟ
อ๋อค่าไฟก็ทำใจกันให้ล่มๆ
ครับ
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะลดจริงๆส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอามาปีนี้ค่าไฟจะขึ้น
อือฮึ
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะปกติแล้วเวลาเราหน้าร้อนอ่ะเราจะเปิดหน้าต่าง แล้วก็ระบายลมแล้วเปิดพัดลมช่วย
อือฮึ
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะ PM 2.5 มันทำให้เราเปิดหน้าต่างไม่ได้ป่ะ กลางวันเราก็ปลอบใจตัวเองด้วยการเปิดหน้าต่างให้ลมมันพัดไม่ได้เพราะ
อือฮึ ใช่ครับ
เรากลัว PM 2.5 ในระดับที่เป็นสีแดงอ่ะเข้ามาในบ้านถูกไหมคะ
ถูกครับ
เราก็เลยไม่สามารถเปิดพัดลมให้มันช่วยระบายอากาศและเอาลมเข้ามาถูกป่ะ
ถูกครับ
ถามว่าต้องเปิดอะไรก็ต้องเปิดแอร์
ถูก
แล้วมีค่าที่เครื่องฟอกอากาศด้วย
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้ค่าไฟมันสูงขึ้นยังไม่นับว่าเขาคิดค่าไฟยังไงอีกนะคะ
ใช่ใช่
ว่าการกระบวนการการคิดค่าไฟจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันหลายหลายมากอะพอ PM 2.5 มาปุ๊บ นี่สังเกตตัวเองเฮ้ยทำไมเราไม่เคยเปิดหน้าต่างบ้านให้ลมมันโฟลว์อะ
อืม อืม
ถ้าเปิดไม่งั้นปกติหน้าร้อนเราจะไม่ร้อนขนาดนี้เพราะบ้านมันจะไม่ได้อบใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีพัดลมมันจะมีอะไรอ๋อมันไม่ได้ว่ะ เรากลัว PM 2.5 เพราะ เมื่อหายใจเข้าเอา PM 2.5 เข้าไปเขาบอกมันจะเข้าไปผสมปนเปในร่างกายในทุกอนูไปอยู่กับเส้นเลือดไปอยู่กับอะไรใช่ไหม
อืมใช่ ใช่ครับ
แล้วมันจะส่งผลเพราะฉะนั้นปิดไว้ก่อนนะคะ
อืม
ตอนนี้คุณผู้ฟังบอกว่าช่วงนี้คุยเรื่องค่าไฟเหมือนกันแล้วคนอื่นๆล่ะคะคุยเรื่องอะไรเพราะว่าอย่างที่เราบอกไง โควิด PM 2.5 เลือกตั้งพี่กวงบอกมีเรื่องค่าไฟ
ใช่ครับ
น่าสนใจนะคะส่วนใครอย่างอื่นที่ส่งมาถามว่า
อือฮึ
บอกให้อ้อมร้องเพลงเลย แล้วไงทำแพ้เหรอ ใจเย็นเดี๋ยวทำใจแป๊บ ชลบุรีเหมือนมีฝนตกตลอดเวลาคำว่าเหมือนมีฝนตกแปลว่าฟ้าอึมครึม
ฟ้าครึ้มใช่
แต่ไม่ได้มีฝนใช่ไหมคะ
แต่ไม่ตกใช่
โอเคหัวหินสดใสครับแดดเปรี้ยง และเปิดรถนะครับฝุ่นก็ไม่ค่อยเข้ารถครับแตกต่างกับการจอดรถที่กรุงเทพครับเสพบรรยากาศแบบนี้ไปเลยคุณผู้ฟังมีโอกาสใช้มันให้เต็มที่เพราะตอนนี้ของเรา
ชัวร์
ไม่กล้าตากผ้าเช็ดตัวนอกบ้าน
กลัวฝุ่นจับ
กลัวฝุ่นจับเพราะเดี๋ยวแพ้ไง
ครับ
ตอนนี้ผ้าเช็ดตัวก็ตากหน้าบ้านไม่นอกบ้านไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟัง ก็อัปเดตกันมาแล้วกันคุณอยู่ตรงไหนเห็นท้องฟ้าเป็นสีอะไรส่งข่าวของคุณมาได้นะคะส่วนเพลงนะคะเราทยอยเปิดไปไล่มาตั้งแต่ฉันคือนักสะสมความเศร้า ช้ำคือเรากลิ่นดอกไม้คุกเข่าแตกต่างเหมือนกันและปิดท้ายที่ตั้งใจเรียนส่วนเพลงอื่นๆกำลังทยอยมารอสักครู่
EFM Shock News.
แน่นอนนะคะคุณอยู่กับ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวนะคะวันนี้หัวข้อที่เราคุยกันเป็นหัวข้อเบาๆใสๆไลท์ๆคือช่วงนี้คุณคุยกันเรื่องอะไร ถูกไหมคะ
ครับ
เราอยากรู้เหมือนกันว่าในแต่ละวงที่เราพูดคุยกับคนต่างๆเนี่ยเขาสนใจอะไรกัน ที่เราบอกว่ามันก็จะมีเรื่องของโควิด
อือฮึ
เรื่องของ PM 2.5
ครับ
เรื่องของเลือกตั้งแล้วพี่กบบอกว่าเรื่องของค่าไฟใช่ไหม
ใช่
มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนให้ความสนใจกับอะไรแล้ววันนั้นอะไรมันโดดเด่นหรือเปล่าซึ่งข้อความของคุณผู้ฟังมีเยอะมากนะพี่กวงว่าไหม
ใช่ครับ
ค่าไฟ ใช่ไหมแล้วก็ค่าไฟ
ใช่ครับ อืม
เพราะว่าบางคนก็มีเมนชั่นเพิ่มมานิดนึงว่า โดนบิลไป 3,000 กว่าบาท
อืม
โอ้ 3,000 กว่าบาทซึ่งพี่กวงก็บอกว่าเนี่ยบางคนโดนเป็นเท่าตัว
เท่าตัวใช่
คือพอเป็นเท่าตัวเราก็มีการอนุมานไปได้ว่าหนึ่งเราเปิดเยอะขึ้นจริง
อืมใช่
และอากาศมันร้อนมันทำทุกอย่างมันดูทำงานหนักตู้เย็น
อืมใช่
เราใช้แบบที่มีฉลากประหยัดไฟหรือเปล่า
อืม
แอร์ได้ล้างไหม
อืม
ถูกไหมเขาก็ให้เราประเมินตรงนี้ด้วยแต่มันอาจจะมีอะไรที่มันแทรกอยู่ป่ะถ้า
ใช่ครับ
พวกเครื่องฟอกอากาศเกี่ยวไหมแต่มัน แอร์เขาก็บอกว่าไม่ให้เปิดแบบเปิดเปิดปิดปิดนะ
อือฮึ
ถ้าเปิดให้เปิดยาวๆใช่ป่ะแล้วพอเย็นฉ่ำใจแล้วถ้าอยากปิดให้ปิดแล้วก็เปิดพัดลมช่วยถูกไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ถ้าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดมันก็อาจจะทำงานแบบ
จริง
เปิดเปิดปิดปิดอันนั้นนะเขาบอกว่าจะเปลืองไฟแต่การที่มันขึ้นไปเท่าตัวเนี้ย
อืม
น่าสนใจเพราะว่ามันคงมีเรื่องของการปรับค่าไฟด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มันปรับอะไรหน้านะร้อนวะ
จ
ทำไมไม่ไปปรับเอาหน้าที่มันไม่ร้อน
อืม
แล้วหน้าร้อนเนี่ยอย่าปรับใช่ปะ
ใช่
จะให้อยู่เป็นซอมบี้ไง
อืม
ใช่ปะ
ถูกต้องครับ
นี่บ่นใครวะพูดลอยๆในขณะที่บางคนบอกว่าเรื่องน่าตื่นเต้นวันนี้โควิดค่ะ
<chuckles> อืม
ออฟฟิศติด3รายรวด โอ้3รายรวดนี่ถือว่าไม่น้อยนะเพราะช่วงที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ยินมาพักแล้วว่าออฟฟิศที่แบบวันละ3คนน่ะ
อือฮึ อืม
ไม่ค่อยนะก็จะไปอ่านเจอว่าที่เขาส่งกันน่ะ หรือมองที่อาจารย์แพทย์เขาให้คำอธิบายคือ อย่างเรายังย้ำอยู่นะคะว่าโควิดไม่เคยหายไปจากเรา
ใช่ครับ
แค่เขาเบาเฉยๆ
อืม
วันนี้เขาเหมือนไปแต่งตัวใหม่แล้วเขาฟิต <laughs> เขาก็แบบว่ามาพังงาดด้วยเวอร์ชั่นใหม่ให้เราได้แบบรู้สึกว่าตื่นตัวกันอีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะ
อือฮึ
แล้วเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าฉีดวัคซีนได้
อืม
ก็ลองฉีดดู
อือฮึ
ใช่ป่ะสำหรับใครที่ทิ้งช่วงไปนานนะคะเพียงแต่ว่ามันดูเหมือนหนักแหละเพราะว่าคำที่บอกว่าเขาหลบเชื้อเก่งใช่ไหมและอาการที่แสดงออกภายนอกอ่ะ มันคือตาพอตาคนเรามันแดงก่ำมันก็จะตกใจหรืออย่างข่าวของคุณป๋อที่เขาไอเป็นเลือดอ่ะพอมันมีเกี่ยวกับเลือดแต่พี่กวงคุณผู้ฟัง
อืมน่ากลัวขึ้นมา
มันจะได้น่ากลัวสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังยังคงเป็นสิ่งที่ดีเราเคยตั้งการ์ดสูงยังไงก็ทำต่อไปนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็มีข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องว่าตอนนี้สนใจเรื่องคุณชูวิทย์บางคนบอกว่าท้องฟ้าที่กรุงเทพเนี่ยไม่เคยเจอสีฟ้าสดใสมานานแล้วเป็นสีเทาๆขาวๆอยู่เสมอเลยนะคะในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่าตื่นมาปุ๊บเช็คแอปก่อนเลยว่า AQI เท่าไหร่ใช้คำว่าแค่
อืม
140 บวก
อือฮึ
<laughs> ใช้คำว่าแค่เหมือนปลอบใจตัวเองอะนะนึกออกปะ
ใช่ครับ
ในขณะที่ บางคนบอกว่าช่วงนี้คุยกับสามีกับเพื่อนๆน้องๆคนรอบตัวว่าจากนี้เราจะมีชีวิตอยู่กันอย่างไรเพื่อรับฟังแนวคิดของแต่ละคนว่าเขาจะมีความคิดเห็นหรือทัศนคติอย่างไรกับชีวิตต่อจากนี้ในสภาวะทั้งเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมแบบนี้ครับส่วนตัวผมกับสามีทำได้อย่างเดียวก็คือทำใจและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นครับเห็นด้วยเนาะ
จริงครับ
เราเห็นด้วยอ่ะคือในภาคของสังคมมันก็อีกส่วนหนึ่งแต่ตัวเองก็ต้องจัดการตัวเองก่อนอ่ะใช่ปะ
อืม ใช่
ว่าเราจะจัดการยังไงอย่างน้อยที่สุดการได้พูดคุยและมองยอมรับแล้วก็ได้เห็นวิธีคิดของคนอื่นเอาว่าสิ่งที่สำคัญที่โชว์คือ เรากำลังจะสู่ภาวะปรับใจใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
พอเราปรับใจได้เหมือนเรา open mind อ่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะรับหรือต่อให้อยากไม่อยากจะรับ แต่เรายังพยายามหาวิธีแก้ไขอย่างเพราะเข้าอกเข้าใจมันป่ะ
อืมถูก
น่าสนใจนะคะน่าสนใจมากๆค่ะถ้าคุณผู้ฟังมีแนวคิดอะไรที่อยากแชร์ก็ลองบอกมาเดี๋ยวอ้อมอ่านหลังไมค์ไว้อะนะคะเพราะว่าอ้อมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาคิดอะไรอย่างไรนะคะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ